มายังไม่วอดไม่หวาม เหมือนจะหนาไปนิดนึง เป็นไง หนา
ไก่
งั้นก็ถอดออก งั้นก็กดเปลี่ยน
ว่าแล้ว เฮ้ยผมว่ามันผิดคอนเซ็ปต์ว่ะ
ครับ
มันผิด
เบิร์ดดีครับ
สวัสดีครับ จริงๆมันต้องมาแป๊ดแป๊ดเงี้ย มันไม่ใช่นะไอ้นี่มันไม่ใช่แล้วเฮ้ย
เห็นว่าท่อไก่มันแรงก็เลยลองดู
มาผิดคอนเซ็ปต์ไม่ได้แล้ว จะตกเปล่าวะ มันจะตกหรือเปล่า
ซ้ำอีกอ่ะ
มาถึงนานครับสอง
สักพักแล้วพี่ ทีแรกจะจอดก็ไม่มีร่ม ผมเลยมาอย่างเงี้ย
เออวันนี้มันไม่มีร่มอุตส่าห์มาเร็ว
ขยับรถเลยครับ
พอได้ครับ
เปลี่ยนที่ช่างอ่ะ